Are you ready?
Ready, set, can't hold me back. Ready, set, give me good luck. Ready, set, and never look back.
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ BBboyAir นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้ายอดนิยมของร้านเรานั่นคือปั๊มลม S2 SnowTiger นะครับ ซึ่งปั๊มลมตัวนี้จัดว่าเป็นปั๊มลมขนาดใหญ่ มากๆสำหรับงาน Airbrush นะครับ ซึ่งสามารถต่อ Airbrush ได้พร้อมกันถึง 3 ตัวนี่คือคุณลักษณะเด่นของเขานะครับ แล้วก็ตัวปั๊มลมเองก็มีระบบการทำงานที่สมบูรณ์แบบ มีตัวกรองทั้งหมด 2 ตัว 2 ชุดนะครับ ซึ่งสามารถกรองไอน้ำได้อย่างหมดจด 100% ในการทำงานนะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มลมเนี่ยมีทั้งรุ่นที่เป็นรีโมทซึ่งรุ่นที่เรารีวิวอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็คือ S2C SnowTiger ที่เป็นรีโมทนะครับ สามารถยกตัวกรองไอน้ำเนี่ยขึ้นมาติดที่โต๊ะได้ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปปรับที่ปั๊มนะครับ แล้วก็มีหัว บอลวาล์วสำหรับใช้งานนะครับ ให้ถึง 3 หัว สามารถใช้งาน Airbrush ได้พร้อมกันเลยในทีเดียว 3 ตัวรวดเลยนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการใช้งาน Airbrush นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือปั๊มลมตัวนี้ทำงานเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ คือพอปั๊มลมทำงานปุ๊บพอลมปั๊มเข้าไปในถังจนเต็มเนี่ยปั๊มจะตัดการทำงานทันทีนะครับทำให้เราไม่ต้องมาคอยปิดเปิดสวิตช์เองให้เสียเวลานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ลูกค้าหลายท่านกังวลใจกันมากก็คือเรื่องเสียงนะครับ เนื่องจากปั๊มลม Snowtiger เนี่ยเป็นปั๊มลมขนาดใหญ่มาก หลายๆท่านอาจจะมีความกังวลว่าปั๊มลมใหญ่ขนาดนี้เสียงจะดังหรือไม่เอาละครับ เรามาลองฟังเสียงการทำงานของปั๊มลม Snowtiger กันเลยครับ นี่คือเสียงการทำงานของปั๊มลม S2 SnowTiger นะครับเสียงการทำงานที่ระยะ 1 เมตรนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ35 ถึง 45 เดซิเบลนะครับ ซึ่งจัดเป็นปั๊มลมที่มีเสียงการทำงานค่อนข้างเงียบมากนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับ ซึ่งการทำงานนอกจากจะเงียบแล้วนะครับ ตัวปั๊มเองก็ยังมีการสั่นสะเทือนค่อนข้างน้อยมากนะครับ สังเกตได้จากว่าที่มือผมจับเนี่ยนะครับปั๊มแทบจะไม่มีอาการสั่นเลยนะครับ แล้วก็ การทำงานเนี่ยค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับกำลังลมที่ให้ก็ ราบรื่นตลอดเพราะว่าระบบถังพักนะครับเป็นปั๊มลมที่มีระบบถังพักฉะนั้นเราสามารถต่อนอกจาก Airbrush แล้วเนี่ยตัวปั๊มลม Snowtiger เนี่ยยังสามารถต่อ กาพ่นสีขนาดเล็กได้อีกอย่างน้อย 1 ตัวนะครับทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายมากมากกว่าการใช้งาน Airbrush แล้วก็เมื่อปั๊มลมปั๊มเข้าไปจนเต็มแล้วนะครับ จะมีการตัดลมอัตโนมัติทันทีนะครับสังเกตจากว่าเราจะได้ยินเสียงตัดลมนิดนึงนะครับ ต่อมาผมจะ อธิบายถึงการทำงานของตัว regulator นะครับ เนื่องจากปั๊มลมตัวนี้เป็นปั๊มลมรีโมทนะครับ เราสามารถยกตัวกรองไอ้น้ำตัวที่ 2 ซึ่งก็คือตัวที่มี regulator ติดอยู่เนี่ยนะครับ ขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะได้ สามารถล็อกติดที่โต๊ะได้เพื่อความสะดวกนะครับ ถ้าท่านลูกค้าทำงานอยู่บนโต๊ะเนี่ย เรายก regulator เนี่ยมาติดที่ตัวโต๊ะได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือยกตัว regulator ขึ้นแล้วก็ปรับลมนะครับ ทำให้เนี่ยเรามองเห็นตัวกระแสลมได้ค่อนข้าง ง่ายนะครับ สะดวกมาก เนี่ยครับเห็นไหมครับลมมาแล้วอ่าฮะทีนี้เราก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วนะครับ เนี่ยครับเราก็สามารถใช้งานตัว Airbrush ได้อย่างสะดวกนะครับ โดยสายลมเนี่ยเราจะ ให้แถมไปกับตัว ปั๊ม Snowtiger เนี่ยนะครับอยู่ที่ 5 เมตร คุณลูกค้าสามารถแยกตัวกรองไอ้น้ำตัวที่2เนี่ยห่างจากตัวปั๊มได้ถึง 5 เมตรนะครับ หรือว่าจะสั้นกว่านั้นก็สามารถทำได้โดยที่เราสามารถถอดตัว สายลมตัวนี้นะครับออกมาได้ แล้วก็ตัดให้มันสั้นลง แล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ฉะนั้น การทำงานการแยกตัวปั๊มเนี่ยก็จะกับตัวกรองเนี่ยก็จะยืดหยุ่นมากตามลักษณะการใช้งาน เพราะหลาย ๆ ท่านบางท่าน อาจจะติดเรื่องขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่ของปั๊มตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเอาปั๊มไปเก็บไว้ในตู้หรือว่าใต้โต๊ะนะครับ แล้วเราก็ทำการยกตัวกรองเนี่ยมาติดไว้ที่โต๊ะ โดยที่เราสามารถเลือกขนาดความยาวของสายด้วยได้ด้วยตัวเราเองนะครับ ครับที่ระยะ 2 เมตรนะครับ ท่านผู้ชมจะ สามารถได้ยินเสียงของปั๊มลมได้นะครับ นี่คือเสียงจริงจากระยะ 2 เมตรนะครับ ที่ระยะ 2 เมตรเสียงน่าจะอยู่ประมาณ 35 เดซิเบลนะครับ หรือประมาณ เปิดแอร์แรงๆเบอร์ 3 นะครับ ท่านผู้ชมคงจะได้ เรียนรู้ประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มลม S2 SnowTiger ไปแล้วนะครับ หวังว่าเทปวิดีโอนี้จะเป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจของท่านได้มากขึ้นนะครับ ทั้งนี้กับผมมิสเตอร์ BBboyAir และทีมงานของร้าน BBboyAir ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Ready, set, can't hold me back. Ready, set, give me the